สีเทียนกินได้ คราวที่แล้วนะคะ เราเอาซองจดหมายมาตัดเป็นป้ายสีเทียน แล้วก็เอาช็อกโกแลตมาละลายใส่เข็มฉีดยา ฉีดวัคซีนให้น้องหลอด ไม่ใช่แข็ง ฮัลโหล ค่ะ เรามาหั่นน้องกันนะคะ เราจะแกะน้องได้ยังไงก่อนโอ้แกะน้องออกมาไม่ได้โถ่เอ้ย Eve Tsu เอานะโอ้ทำไมน้องเป็นอย่างเงี้ยทุกคนกดหัวใจให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ อ่าเอาใหม่ เรามีตัวสำรองนะคะเริ่มค่ะหุ้ยฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ทุกคนใส่น้องลงไปค่ะ Oh my god แล้วเราก็จะเหลาน้องนะคะ มันแหลมมากไม่ได้นะทุกคนน้องละลายอ่ะ เอาเป็นว่าน้องแหลมได้ระดับหนึงแล้วกันค่ะ ก็เหมือนอยู่นะหรือเปล่านี่
Ba do ba do ba do ba
โอ้โหน้องตัวได้เลย Oh my god
อีฟทำไรอะ
วาดรูป
รูปอะไร
รูปหมีนะปะ
เฮ้ย น่ารักอะสีเทียนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อีฟ